ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับอยู่กับหนุ่มศาลายานะครับในวันอาทิตย์ ที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 15:20 น.ครับแยกอุรพงษ์คืนชีพครับท่านผู้ชมครับ ไม่ออกไปสั่นนะครับท่านผู้ชมครับ ครับขณะนี้ผมอยู่แยกอุรพงษ์นะครับบนสะพานลอยข้ามแยกอุรพงษ์ ถนนพระราม 6ครับสวัสดีครับช่วง บ่ายๆนะครับของ วันอาทิตย์ ที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 นะ ครับผ่านครับผ่านครับ ครับ ไม่รู้ยื่น ซองจดหมายน้อยให้กันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับผมพาท่านผู้ชมมาดูการปฏิบัตินะของเจ้าหน้าที่ ของสน.พระยาไทยนะฮะซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็น แผนรูปแบบใหม่หรือเปล่านะครับ ไม่ต้องหาอุปกรณ์ในการตั้งด่านให้ยากลำบากต่อไปนะครับ เห็นไหมครับอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะครับ รถกระบะฮะรถกระบะ โทษทีนะครับ ท่านผู้ชมครับ มาคนเดียวนะครับท่านผู้ชมครับมีอยู่ท่านนายเดียวเองนะครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ สงสัยจะ รู้ฮะสงสัยวิทยุบอกแล้วครับที่ป้อมนะฮะ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับนำเสนอการปฏิบัติงานนะครับของเจ้าหน้าที่ครับสน.พญาไทนะครับตอนนี้ แยกอุรพงษ์ครับกลับคืนชีพนะฮะ นี่นะครับเหมือนเดิมนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับแยกนี้นะฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นะท่านผู้ชมครับ น่าจะเห็นแล้วครับน่าจะเห็นผมแล้วนะฮะไม่เป็นไรครับเราเป็นการนำเสนอนะฮะ ดูนะท่านผู้ชมครับ ครับ ครับแยกนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าลงจากสะพานลอยนะครับ ข้ามทางรถไฟมานะฮะถ้ามาจากแยกนางเลิ้งนะฮะตอนนี้จะเป็นเส้นทึบนะฮะอย่างมอเตอร์ไซค์นี่เข้ามานะครับจะเป็นเส้นทึบนะครับท่านผู้ชม นะ นะ เนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีกล้องนะฮะ มีกล้อง ไม่ทราบว่า ท่านมาปฏิบัติงาน เพียงตามลำพังนะคนเดียว ซึ่งช่วงในวันอาทิตย์นะครับวันหยุด นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนะฮะ นี่ฮะ ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม นะครับการเผยแพร่นะครับการปฏิบัติงานนะฮะของเจ้าหน้าที่ สน.พระยาไทนะครับนำเสนอโดย หนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะ แม่ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยฮะยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะครับขออภัยด้วยนะฮะ เพิ่งจะข้ามมาและแอบซุ่มถ่าย ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะครับผู้ชมครับ ครับได้รับแจ้งจาก พี่น้องนะครับประชาชนที่สัญจรไปมาผ่านแยกอุรพงษ์ ระหว่างตัดถนนเพชรบุรีและถนนพระราม 6นะฮะ แยกอุรพงษ์นี้ได้กลับ ฟื้นคืนชีพ นะอีกครั้งนะ เป็นช่วงเช้านะครับช่วงเย็นๆนะหรือสายๆแล้วแต่เวลาท่านจะสะดวกนะฮะ ก็ไม่ทราบว่าท่านมีแผน อะไรอย่างไรหรือเปล่านะฮะ มีระเบียบข้อไหนนะฮะให้มาซุ่มจับ ตามแยกไฟแดงนะฮะท่านผู้ชมครับ ครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ขออภัยนะครับที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์ท่านเลยนะฮะท่าน ไปก่อนแล้วนะครับ ก็เห็นเรียกประมาณ3 คันนะฮะแต่ไม่ได้ออกใบสั่งฮะไม่ได้เขียนใบสั่งสักลายนะฮะ ก็ไม่ทราบว่าท่านจะว่ากล่าวตักเตือนหรือยังไงนะฮะ ก็เห็นแวบๆนะฮะเป็นจดหมายน้อยนะฮะหรือยังไงอันนี้ผมไม่ การันตีนะฮะว่ายื่นจดหมายน้อยให้กัน ท่านผู้ชมครับ นะครับ ครับ แยกอุรพงษ์ ฟื้นคืนชีพนะฮะ ครับ ขอขอบคุณ นะครับ แฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับทุกท่านนะครับ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับก็ ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะฮะท่านก็ บึ่งรถออกนี้ก่อนซะแล้ว ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านครับ ไลฟ์นี้จบไว้ที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ